สวัสดีค่ะ พบกับครูศศิภาสืบเทพอีกครั้งนะคะ ในวิชา การงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการจัดอาหารให้เหมาะสมกับเพศและวัยค่ะ เด็กๆคงจำกันได้ใช่ไหมคะว่า อาหารที่ครูเคยสอนไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับอาหารหลัก5หมู่ มีประโยชน์อย่างไร และให้สารอาหารประเภทใดบ้างในแต่ละหมู่ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอาหารที่เหมาะสำหรับวัยต่างๆนะคะ เราควรจะรับประทานกันอย่างไร เรามาดูกันนะคะว่าวัยต่างๆ ส่วนใหญ่เราแบ่งได้เป็น4ประเภทนะคะ อย่างเช่น วัยเรียน อายุตั้งแต่ 6-12 ปี วัยรุ่น อายุ 12-20 ปี วัยผู้ใหญ่หรือวัยทำงานนะคะ อายุตั้งแต่ 20-60 ปี วัยผู้สูงอายุ อายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป เรามาดูกันนะคะว่า วัยเรียนอายุตั้งแต่ 6-12 ปี ร่างกายต้องการอะไรกันบ้างนะคะ วัยเรียนนั้นเป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโต และมีกิจกรรมที่ต้องการเคลื่อนไหวเกือบตลอดเวลานะคะ ต้องการอาหารประเภทโปรตีน และให้อาหารที่เป็นพลังงานเป็นหลักนะคะ ควรรับประทานอาหารทะเลเพื่อเสริมสร้างไอโอดีน และรับประทานผักผลไม้เพื่อให้ขับถ่ายสะดวก ต่อมานะคะก็จะเป็นวัยรุ่นตั้งแต่อายุ 12-20 ปี เราควรเลือกอาหารที่มีประโยชน์นะคะ วัยรุ่นเป็นวัยที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้น มีความต้องการร่างกายรูปร่างไม่ให้อ้วนหรือผอมจนเกินไป ควรรับประทานอาหารหลัก5หมู่ ที่มีปริมาณมากในมื้อเช้าและมื้อกลางวัน ลดปริมาณอาหารมื้อเย็นนะคะ รับประทานผักและผลไม้ทุกมื้อ ต่อมานะคะ เป็นวัยผู้ใหญ่และวัยทำงาน อายุตั้งแต่ 20-60 ปี เป็นวัยที่ร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่ มีสมรรถภาพร่างกายสูงสุด มีความต้องการอาหารน้อยกว่าวัยรุ่น มักพบปัญหาร่างกาย ได้รับพลังงานมากเกินไป และใช้ไม่หมด จึงถูกสะสมในรูปของไขมันค่ะ ควรลดอาหารที่ให้พลังงานมาก และรับประทานอาหารครบ5หมู่นะคะ เช่น ผักและผลไม้ ควรรับประทานทุกมื้อ รับประทานอาหารมื้อเช้า และมื้อกลางวันแค่พออิ่ม และลดมื้อเย็นค่ะ เรามาดูกันนะคะ วัยผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไป เป็นวัยที่ร่างกายเสื่อมสภาพ เราควรลดอาหารประเภทแป้งนะคะ และอาหารไขมันสูง เช่น อาหารทอด นมสด เนื้อสัตว์ติดมัน และงดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ลดอาหารจัด การรับประทานอาหารที่ย่อยง่าย ดื่มนมพร่องมันเนย รับประทานอาหารผักและผลไม้ที่เคี้ยวง่าย และก็ย่อยได้นะคะ เด็กๆดูนะคะว่าการที่เราจะเลือกรับประทานอาหารและจัดสรรอาหารให้แต่วัยต่างๆนั้น เราควรเลือกให้เหมาะกับวัยนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูกันนะคะว่าคุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการจัดอาหารให้เหมาะสมกับวัย ดังนั้นเด็กๆเรียนไปแล้วว่า อาหารหลัก5หมู่นั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้าง และให้สารอาหารประเภทอะไรนะคะ ให้เด็กๆทบทวนบทเรียน และนำบทเรียนที่ครูสอนไว้นำมาทำใบงานพร้อมส่งคุณครูนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และนำประโยชน์ของสารอาหารประเภทต่างๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ